น้องพี่เ Teraz, ป e today, you ็นกระเป๋าหมอมีเทวดาทำน้องพี่เป็นกระเป๋าได้ไหมให้เทวดาทำให้หนูเป็นกระเป๋าเหรอจะได้ขอแล้วนะขอแล้วนะขอบคุณค่ะ มามีเทวดาทำน้องพี่เป็นกระเป๋าได้ไหมให้เทวดาทำให้หนูเป็นกระเป๋าเหรอกระเป๋ากระเป๋ามามีะาอะไรครับกระเป๋ามามีไหนะกระเป๋ายัางไงกระเป๋าแบบนี้หนูไม่เข้าใจเลย <c oughs> แล้วทำไมถึงอยากเป็นกระเป๋าล่ะจะได้มามีอุ้มน้องพี่ทุกวันเลย <c oughs> <c oughs> หนูทำการบ้านให้เสร็จไปลูกไป่ะู้เหา้เป็นกระเป๋าตังมามีได้ไหมจะเป็ติดน้ำได้ไหมลูกไม่เอาไม่กาตัวนี้เอาไปตลอดเลยนะติดน้ำเอาอะไรติดน้ำเหรอคะตัวเราไปเท่าตัวนี้กระเป๋าตัวเองไปไหมมามีอาจจะไม่ได้เอาใบนี้ไปถ้าหนูเป็นกระเป๋าใบนี้หนูต้องอยู่บ้านนะสิถ้างั้นพี่ไปเจ้าน้ำละกัน แก้วน้ำมีตั้งหลายใบน,นะแต่หมไม่มีน้องพี่คนเดียวนะเป็นน้องพี่แหละดีแล้วไม่เอาแล้วพี่จะเป็นแก้วน้ำของแต่ถ้าน้องพี่เป็นแก้วน้ำอะน้องพี่เดินเองไม่ได้นะน้องพี่ไม่ได้กินขนมด้วยนะกินแต่น้ำชาที่หมนมีใส่เข้าไปไหวไหมไม่ไหวหรอทำไงดีอะ <ใช S 1> เป็นเกงนในแล้วกันดีไหมอ่าถ้าอย่างนนะั้นพี่เป็นตัวหมอม้โอ้ยไม่ได้สิตัวใครตัวมันสิ เป็นเกงในแล้วกันใะอยู่ตรงก้นเลยใกล้ชิดนะโอเคไหนื้ออยากเป็นเกงแกงรกันกางเกงมานีนั่งกางเกงในดีกว่ากางเกงเนี่ยเวลามันนั่งตรงโต๊ะมันสกปรกอยู่กางเกงในนี่อยู่ข้างในก้นมันมีไม่สกปรกเนาะเออก้นมามีสกปรกอยากเป็นหัวมามีผมมามีไม่สระผมไรวะเลยนะลูกทำไมขี้เกียจ น้องพีไม่เห็นขี้เกียจเนะก็น้องพีไม่ได้ใส่น้องพีอยากเป็นแล้อยากเป็นกระเป๋าตังบะมีกระเป๋าตังบะมีเนี่ยหรอใช่แน่ใจเหรอเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้เลยนะเหี่ยวมเรียกว่ากระเป๋าตังได้ไงดีกว่าอย่างนี้เลยนะสภาพนะเอาหรอสภาพมาเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันเน่าวันนี้มามีทิ้งนะอ้าวมามี

ว่ามันเก็ดแต่น้องอย่าโซนสิคุณหมออมข้าวค่ะคุณหมออมข้าวคุณหมอคุณหมอดูคนไข้ก่อนคุณหมอดูหน้าคนไข้ก่อนสิคุณหมอ้นอ๋อมมืหมอไงมคุณหมอคือแอมบูลนเหรอคะใช่

พ่อหยิบให้ขอบคุณค่ะเอาทำไมอ่ะทำไมล้มอ่ะล้มพี่ทำล้มพี่ทำอะไรอ่ะพี่ชนครับล้ม ไปสิลูก็ทางเล็กๆก็จะมากังพี่เดี๋ยวก็หน้าทิ้มพื้นอีกคนนึงหรอกหยุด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 ไปต่อได้เลยข้าวแล้วค่ะ พี่วานี่นี่นี่พี่พีไม่เล่นกับน้องนอมข้าวไ่เล่นด้วยแล้วสกปรกเลยกินเข้าไปจินข้าวค่ะเทปปเทศเทปปเทเยเทปปเทอิน้าต้องเทียวเปประเทศเอออย่างนี้อ่ะเล่นได้แล้วน้องกินข้าวเเปปะเทเฮ้ยเ่ปปะเทเฮ้ยไม่เอเฮ้ยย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 เฮ้เม่ย ไปจัจิจัจีจีเล่ยล hey, like ่า really? เ่าเอเห็นเขาเขามีความสุขแล้วมันไม่ได้เหรอลูกชูชูชูโอเค